เนื่องจากบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลักที่มีผู้คนสัญจรไปมาอย่างหลากหลาย และการเพิ่มจำนวนของนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาทำให้ประชากรที่ใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้น และการขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กำหนดไว้ เป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก มาตรา หกสิบสี่ วรรคหนึ่ง ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
พรบจราจรปีปีสองห้าสองมาตรามาตรา หกสิบเจ็ดวรรคหนึ่ง ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท การขับขี่รถเร็วครับ ทุกประเภทคือว่าความเร็วจะจำกัดแต่ละชนิดรถอีกอีกทีหนึ่งครับ คือตามในภาพนะแต่เนี่ยคือ รถที่จะขับรถเร็วได้เท่าไหร่จะมีมีข้อกำหนดอยู่ตามตามตามป้าย
นี่คือป้ายที่จะติดตั้งตามเส้นทางในการจะควบคุมความเร็วของรถแต่ละชนิดบนท้องถนน และในการตรวจจับผู้ที่กระทำความผิดนั้น ทางตำรวจทางหลวงก็ได้มีวิธีสกัดกั้น หรือจับกุมในหลากหลายรูปแบบ
มันมีสองทาง คือการจับรถเร็วคือการตั้งด่านตั้งด่านตรวจจับ และการไม่ได้ตั้งด่านคือต้องส่งเอกสารไปที่บ้านในไอ้ไอ้ข้อหาในการกระทำผิดและรูปภาพในการถ่ายทำแต่ถ้าตั้งด่านตั้งจุดตรวจคือว่าเรดาร์ไปตั้งแล้วก็แจ้งเหตุชนิดรถและทะเบียนรถมาที่จุดตรวจจุดสกัดและทำการเปรียบเทียบปรับแต่ถ้าไม่มีจุดตรวจจุดจุดสกัดนี่คือเราจะยิงจะจับภาพแล้วก็บันทึกข้อมูลแล้วก็จัดส่งไปที่ตามบ้านและที่อยู่ของผู้ครอบครองรถ
นี่เป็นตัวอย่างใบสั่งที่ทางตำรวจทางหลวงจะส่งไปที่บ้านของผู้ที่กระทำความผิด จะแจ้งทั้งข้อกล่าวหาการกระทำความผิด ใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจร ที่ส่งไปตามบ้านของผู้ที่กระทำความผิด นอกจากนี้ยังบังคับให้มาเสียค่าปรับภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่ออกใบสั่ง ไม่เช่นนั้นจะถูกระงับไม่สามารถนำไปต่อภาษีได้ โดยส่งไปที่สำนักงานขนส่งเป็นผู้ดำเนินการต่อไป
ที่ใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลักค่ะคือไปกลับทุกวันก็เจอบ่อยค่ะว่าเขาขับเร็วบางทีก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะว่าบางทีขับขับรถเร็วใช่ไหมคะพอดีเราเราเรามาตาม เส้นทางจราจรใช่ไหมคะแต่ว่าไม่เคารพกฎจราจรทำให้เราบางครั้งเกือบจะเกิดอุบัติเหตุนะคะกับ
การตรวจจับผู้ที่กระทำความผิดในการใช้ความเร็วเกินอัตราที่กำหนด มีการจับกุมและเรียกให้รับทราบการกระทำความผิด โดยผ่านการยิงสัญญาณเรดาร์ตามจุดต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กำหนดไว้
มีหน่วยงานที่ดูแลบนท้องถนนเกี่ยวกับพรบทางหลวงพรบรถยนต์นี่ก็มีหนึ่งตำรวจทางหลวงสองกรมการขนส่งทางบกสามเจ้าที่กรมทางหลวง เกี่ยวกับพรบ รถยนต์
ในการขับขี่ยานพาหนะในแต่ละครั้ง ไม่ว่าสถานที่นั้นจะอยู่ในชุมชนหรือไม่ก็ตาม เราก็ควรที่จะมีจิตสำนึกและเคารพกฎจราจรทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาตามเขตชุมชน
สำนักข่าว Blaze News รายงาน